等等，捞，然后搞点。

现在了，在啥好干？这别那毛，你看是那毛。

จะเชได้ตหนนะยากรเดียน่นเถอะูกเอลูที่กึ like ่งกอนแล้ก <le ide> ันะลูกสาวอย่งั้นก็ม่ต้อจเีเ่จเกียคนีวตาน่เดียจนงูจกรกลเช็เลยอกลวกน้ชายด นอนตื่นเข้ามาหากินให้ลูกจอมงไปเกาะจอมงไปเกาะเย่สร้างเรือเพิกับเิอ สารที่ไม่ตรงกันแล้วนะคะอีกปัญหาหนึ่งที่อาจจะนําไปสู่ความสูญเสียของกองทัพตอริหนอที่มากขึ้นกว่าเดิมก็คือศักยภาพที่70ปีแล้วนะคะสิทรความตอริงือตอริใต้ที่มีการ